ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับช
เนแน
ม
่
นางเอกเขียวว่องค่ะ ดีด
แซ่บหลาย
ปลาสร้อยดีดปลาสร้อยดีด
แซ่
หอมด้วยน่ะ
บ
เฮ้ยเบิ่งสิล่ะคุณเด้อแซ
น้ำหนักลดลงหลาย่หมอดามันบอก
บ
ต่อไปค่ะ
เมนูต่อไปค่ะ
ตำมะละกอค่ะ
ตำหุงใส่ขามอ่อนจ้าผักล้วนๆเลยจ้า
อันนี้แกงเห็ดขมค่ะ
แกงเห็ดขมค่ะจานเอง
เอ้ย
ทานเขาจะปลาเห็ดไหล
มันกินข้าวบ่แซ่บมันบ่อยาก
บอก เนี่ย
กูเบิ่งมึงกูว่ามึงโลดแท้ๆเลยนี่
รถหายได้เนี่ยมึงจะเข้าป่าดูเด้อ
มันมา
มีแต่ผู้งามๆ
มึงจะทำงานเหมือนยังไง
นางเอกเขียวว่อง
น้องกินแต่แซ่บแต่แซ่บ
คุยลาบดีเบิ้งแน่คุยลาบดีคุยลาบดีเบิ้งแน่หญิงน้อง
เอ้ยน่ะยายน่ะ
คุย ลาบดีเบิ้งแน่จ้าคุย
อันนี้ลาบดิบค่ะนี่ลาบ
อ่า กินบ่ได้เกิดจังสันละแม่มึงเอ้ย
ไปเครียดไปเฮ็ด
กลับมาตั้งแต่เรื่องกินข้าวมึงนึงขอเรื่องกินข้าวถามแน่นอนแม่เขากินข้าวหรือเปล่ายายนอนบอก
ลูก
กลับเอาไปกินข้าว
ลูกพ่อใหญ่ดอน
คนไม่โดด
มีแต่ผู้งามๆ
มึงจะทำงานเหมือนยังไง
นางเอกเขียวว่อง
เจ้ามาดื้อเอื้อยจะมาพ่อมาดื้อไปนั่งไปนั่งบนนั้น ก็เลยว่าเสือไปน้ำไข่ตัวนะ
แซ่บไหมคะยาย
มาทีหลัง
เฝ้าเฝ้าได้ค่ะเฝ้าเฝ้า เฝ้าเฝ้าได้ค่ะ
ขอนซ่อนผู้รีวิวนี่นะมีแต่นางเอก
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับช
เนแน
ม
่
นางเอกเขียวว่องค่ะ ดีด
แซ่บหลาย
ปลาสร้อยดีดปลาสร้อยดีด
แซ่
หอมด้วยน่ะ
บ
เฮ้ยเบิ่งสิล่ะคุณเด้อแซ
น้ำหนักลดลงหลาย่หมอดามันบอก
บ
ลูกดอนเนาะแย่ทางไม่จะพูดได้ไป กูมากินก็ได้เดี๋ยวจะเสียบซื้อๆดิ
ดูกับข้าวสิคะ ช่ำช่ำค่ะช่ำช่ำค่ะช่ำช่ำค่ะเอ้ยช่ำช่ำค่ะ
ฉ่ำมากค่ะฉ่ำมากค่ะ มาเด้อมาเด้อ
ช่ำช่ำ
ดีด
แซ่บหลาย
ปลาสร้อยดีดปลาสร้อยดีด
แซ่
หอมด้วยน่ะ
บ
เฮ้ยเบิ่งสิล่ะคุณเด้อแซ
น้ำหนักลดลงหลาย่หมอดามันบอก
บ
มาทีหลัง
เฝ้าเฝ้าได้ค่ะเฝ้าเฝ้าเฝ้าได้ค่ะ
ขอนซ่อนผู้รีวิวนี่นะมีแต่นางเอก
ทานเขาจะปลาเห็ดไหล
มันกินข้าวบ่แซ่บมันบ่อยาก
บอก เนี่ย
กูเบิ่งมึงกูว่ามึงโลดแท้ๆเลยนี่
รถหายได้เนี่ยมึงจะเข้าป่าดูเด้อ
มันมา
เจ้ามาดื้อเอื้อยจะมาพ่อมาดื้อไปนั่งไปนั่งบนนั้น ก็เลยว่าเสือไปน้ำไข่ตัวนะ
แซ่บไหมคะยาย
มาทีหลัง
เฝ้าเฝ้าได้ค่ะเฝ้าเฝ้าเฝ้าได้ค่ะ
ขอนซ่อนผู้รีวิวนี่นะมีแต่นางเอก
เฝ้าเฝ้าได้ค่ะเฝ้าเฝ้าเฝ้าได้ค่ะ
มาทีหลัง ขอนซ่อนผู้รีวิวนี่นะมีแต่นางเอก
แซ
อร่อย่
บแซ่บ
แซ่บเวอร์
แซ่
ยายเบิ่งยายแล้วคุยตำบักฮุงเป็นไงคะ
บ
นั่งงามผู้รีวิวไม่ต้องห่วง
แซ
อร่อย่
บแซ่บ
แซ่บเวอร์
แซ่
ยายเบิ่งยายแล้วคุยตำบักฮุง
บ
เหมือนกันกับเราเนี่ย เนี่ยมันเป็นหมู่กันได้กับเรา
มันสองหน่วย
เบิ่งกับเขาพี่น้องเอ้ย
ลูกดอนเนาะแย่สร้างไม่จะพูดได้ไปกูว่ากินก็ได้กันกับเรา เนี่ยมันเป็นหมูกันได้กับเรา
มันสองหน่วย
เบิ่งกับเขาพี่น้องเอ้ย
ลูกดอนเนาะแย่สร้างไม่จะพูดได้ไป กูว่ากินก็ได้
ดี
แซ่บ
ปลาซอยดีปลาซอยดี
เอ้ยเบิ่งสิล่ะคุณเอ้ยแซ่บ
หมอดามันบอก
ได้
เปลี่ยนว่าจังใด
เว้ามวนๆเด้อเว้ามวนๆเด้อ
เหมือนนักวิดีโอเด้อ
คุณนางทึ่ง
แซ่บแซ่บแซ่บ
เขาจะตายเห็ด
มันกินเขาแซ่บมันก็อยาก
กูเบิ่งมึงกูว่ามึงหลุด
รถไหนได้เนี่ย มึงจะเข้าป่าดูเด้อ
มันมา
ค่ะ ไงคะ
โตทอก็ไปหาพ่อมาไงนี่
ไม่
ว่าสิสิ้นเดือนพุ่นเด้
น่าเกษียณพุ่น อำเภอจัดมือใดไปติมรายงานติมหน่อยยงจะเสียบซื่อๆดิ
ดูกับข้าวสิคะ ช่ำช่ำค่ะช่ำช่ำค่ะช่ำช่ำค่ะ
ฉ่ำมากค่ะฉ่ำมาก
ช่ำช่ำค่ะ
มาเด้อมาเด้อ
ช่ำช่ำ
เปลี่ยนว่าจังใด
เว้ามวนๆเด้อเว้ามวนๆเด้อ
เหมือนนักวิดีโอเด้อ
คุณนางทึ่ง
แซ่บแซ่บแซ่บ
เปลี่ยนว่าจังใด
เว้ามวนๆเด้อเว้ามวนๆเด้อ
เหมือนนักวิดีโอเด้อ
คุณนางทึ่ง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ต่อไปค่ะ
เมนูต่อไป
ตำมะละกอค่ะ
ใส่ขามอ่อนจ้าผักล้วนๆ
อันนี้แกงเห็ดขมค่ะ
แกงเห็ดขมค่ะ กันกับเรา เนี่ยมันเป็นหมูกันได้กับเรา
มันสองหน่วย
เบิ่งกับเขาพี่น้องเอ้ย
ได้
เปลี่ยนว่าจังใด
เว้ามวนๆเด้อเว้ามวนๆเด้อ
เหมือนนักวิดีโอเด้อ
คุณนางทึ่ง
แซ่บแซ่บแซ่บ
อร่อย
แซ่บ
แซ่บเวอร์
ยายเบิ่งยายแล้วคุยตำบักฮง นี่ได้ผู้งาม
น้ำเหมือนกัน
น้ำเห็ดเขียววัง
ต่อไปค่ะ
ๆเมนูต่อไป
ตำมะละกอค่ะ
ใส่ขามอ่อนจ้าผักล้วนๆ
อันนี้แกงเห็ดขมค่ะ
แกงเห็ดขมค่ะ แต่จังสันละแม่มึงเอ้ย
ไปเครียดไปเฮ็ด
กลับมาเธอเรื่องกินเขามึงนึงขอเรื่องกินเขาถามแน่นอนแม่เขากินเขาหรือเปล่า กราบเอาไปกินเขา
ลูกไม่ได้โดน
นี่ได้ผู้งาม
น้ำเหมือนกัน
น้ำเห็ดเขียววัง
ปลาซอยแซ่บ
บรรยายค่ะบรรยายหน่อยมีอะไรบ้าง
แซ่บเวอร์
ๆวันนี้นะคะ
วันนี้อาหารเย็นค่ะ
อันนี้มื้อเย็นนะคะ เมื่อคืนมื้อดึก
ร้อนว่า
ขอให้ได้ไปเก็บ
ก็ไม่ได้ไปดอนพอมันน่ะ แต่แม่มันขายไปนะเนื้อสีแม่มันขายขาย ที่วาสนา
ได้
เปลี่ยนว่าจังใด
เว้ามวนๆเด้อเว้ามวนๆเด้อ
เหมือนนักวิดีโอเด้อ
คุณนางทึ่ง
แซ่บแซ่บแซ่บ
สุดยอด
ไปต่อไปเลยเนาะ
รอเวลานี้มากี่เดือนคะ
เหมือนกันกับเราเนี่ยมันเป็นหมู่กันได้กับเรา
หาหน่วย
มันสองหน่วย
เบิ่งกับเขาพี่น้องเอ้ย นี่แต่ผู้งาม
งามเหมือนกัน
น้องเอกเขียววัง
ๆสุดยอด
ไปต่อไปเลยเนาะ
รอเวลานี้มากี่เดือนคะ
ลาบปลาซอยแซ่บ
นั่งค่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บเวอร์
วันนี้นะคะ
วันนี้อาหารเย็นค่ะ
อันนี้มื้อเย็นนะคะ เมื่อคืนมื้อดึก
เมื่อคืนมื้อดึกค่ะ ลาบปลาสร้อย
ที่แรกว่าสิลาบเป็ด
ตำบักหุ่งใส่ใบกะเพราอ่อนค่ะ ลาบปลาสร้อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมนู
น้องกินแต่แซ่บแต่แซ่บ
คุยลาบดิบเบิ้งแน่คุยลาบดิบคุยลาบดิบเบิ้งแน่หญิงน้อง
คุยเลยนะ
น่ะยายน่ะ
คุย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 
อันนี้ลาบดิบค่ะอันนี้ลาบดิบ
แซ่บ
ปลาสร้อยดิบปลาสร้อยดิบ
แซ่บ
เอ้ยเบิ่งสิล่ะคุณเอ้ยแซ่บ
หมอดามันบอก
นี่แต่ผู้งาม
งามเหมือนกัน
น้องเอกเขียววัง
เหมือนกันกับเราเนี่ยมันเป็นหมู่กันได้กับเรา
หาหน่วย
มันสองหน่วย
เบิ่งกับเขาพี่น้องเอ้ย นี่แต่ผู้งาม
งามเหมือนกัน
น้องเอกเขียววัง
ๆค่ะไงคะ
โตท้องก็ไปหาพ่อมาไงนี่
พ่อไม่
ว่าสิสิ้นเดือนพุ่นเด้
ถ้าเกษียณพุ่นอำเภอจัดมือใดก็อีติ๋มรายงานติ๋มหน่อยลูกดอนเนาะแย่ทางไม่จะพูดได้ไปกูมากินก็ได้
ดิบ
แซ่บ
ปลาสร้อยดิบปลาสร้อยดิบ
เอ้ยเบิ่งสิล่ะคุณเอ้ยแซ่บ
หมอดามันบอก
เหมือนกันกับเราเนี่ยมันเป็นหมู่กันได้กับเรา
หาหน่วย
มันสองหน่วย
เบิ่งกับเขาพี่น้องเอ้ย
อร่อย
แซ่บ
แซ่บเวอร์
แซ่บ
ยายเบิ่งยายแล้วคุยตำบักฮง
ดิบ
แซ่บ
ปลาสร้อยดิบปลาสร้อยดิบ
แซ่
เอ้ยเบิ่งสิล่ะคุณเอ้ยแซ่บ
หมอดามันบอก
ดอนว่า
ขอให้ได้ไปเก็บ
ก็ไม่ได้ไปดอนพอมันน่ะแต่แม่มันขายไปนะนั่นสิแม่มันขายขายอีกวาสนา
บาทไงคะ
โตท้องก็ไปหาพ่อมาไงนี่
พ่อไม่
ว่าสิสิ้นเดือนพุ่นเด้
ถ้าเกษียณพุ่นอำเภอจัดมือใดก็อีติ๋มรายงานติ๋มหน่อยน่ะเจ้ามาเด้อเอื้อยอย่ามาพ่อมาเด้อไปนั่งไปนั่งบนนั้นก็เลยว่า
แซ่บไหมคะยาย
แปลว่าจังใด
เว้ามวนๆเด้อเว้ามวนๆเด้อ
เหมือนนักวิดีโอเด้อ
กูนั่งทึ่ง
แซ่บแซ่บแซ่บลาบปลาซอยแซ่บ
ค่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บเวอร์
ๆวันนี้นะคะ
วันนี้อาหารเย็นค่ะ
อันนี้มื้อเย็นนะคะ เมื่อคืนมื้อดึก
ที่หลัง
ค่ะ
ฟ้าว ฟ้าวด้วย
ขอซ่อนผู้รีวิวนี่นะ เป็นแต่นางเอก
ต่อไปค่ะ
เมนูต่อไปค่ะ
ตำมะละกอค่ะ
ตำบักหุ่งใส่ขามอ่อนจ้า ผักล้วนๆ
อันนี้แกงเห็ดขมค่ะ
แกงเห็ดขมค่ะ
น้องกินแต่แซ่บแต่แซ่บ
คุยลาบดิบเบิ่งแน่ คุยลาบดิบ คุยลาบดิบเบิ่งแน่ หญิงน้อง
คุยเลยนะ
น่ะ ยายน่ะ
คุย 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 คุย
อันนี้ลาบดิบค่ะ อันนี้ลาบ
4 เดือนแล้วค่ะ
4 เดือน